สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมา spoil ซีรีส์จีนเรื่องขโมยหัวใจนายสันโดษในตอนที่ 17-20 ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการ spoil กันได้เลยค่ะแล้วน้องเย่ก็พาลุงมาที่หมู่บ้านอีกครั้งเขาก็โวยวายพระเอกมาบอกว่าที่จริงแล้วเขาเป็นแฟนของนางเอกเขาขอคุยอะไรบางอย่างกับเขาไม่กี่ประโยคลุงจึงยอมกลับไปคุยอีกรอบนายเอกถามคุณเต็มใจให้บริษัทเธออธิบายอีกครั้งจริงๆหรอแต่ท่าทางก็ดูแล้วเขาโดนบังคับชัดๆแล้วพระเอกก็ชวนนางเอกไปไลฟ์สดโดยที่เขาช่วยเหลือเธอแต่น้องเย่ก็เข้าไปช่วยเธออีกแรงนายเอกนำเสนอเรื่องราวของดอกกุหลาบเพราะสามารถทำอาหารได้ด้วยนายเอกเตรียมเด็ดดอกกุหลาบอยู่ลูกเป็ดก็ออกมาทุกคนเห็นท่าไม่ดีเลยไล่จับเป็ดทำเอาทุกอย่างเละเทะไปหมดเมื่อผู้ใหญ่บ้านจับเป็ดได้เขาก็ลื่นล้มเป็ดเลยบินขึ้นฟ้าแล้วขี้ใส่หน้าผากของนายเอกเต็มๆลุงชมว่าไลฟ์นี้มีสีสันดีสนุกมากแต่ผมอยากกลับบ้านแล้วปล่อยผมไปได้หรือยังน้องเย่เลยขอโทษลุงก่อนจะขอให้ลุงพิจารณาบริษัทของนายเอกอีกครั้งและส่งข่าวให้นางเอกจากนั้นก็เขาการกลับไปทำงานนายเอกก็หายโกรธทำเอาน้องเย่ดีใจมากนายเอกคุยกับพระเอกเขาจะลงทุนในบริษัทของเธอจริงๆใช่ไหมพระเอกบอกนางเอกสิ่งที่เราควรทำพวกเราทำไปหมดแล้วอย่าคิดมากเลยนะแล้วนางเอกก็มองหน้าพระเอกก่อนจะขอบคุณเขาพระเอกถามขอบคุณผมทำไม นายเอกขอบคุณที่เขายอมเปลี่ยนแปลงกลับมาใส่สูทอีกครั้งและเล่นละครกับเธอช่วยฉันขวางคนเรื่องนี้ดูไม่ง่ายสำหรับคุณเลยฉันควรให้รางวัลคุณสักหน่อยพระเอกบอกวันนี้ฝนไม่ตกนะเก็บไว้ก่อนเถอะนายเอกจึงตีพระเอกแล้วน้องเย่ก็มาเริ่มงานพระเอกเลยขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยให้กับเขาแต่บางอย่างก็คืนให้ไม่ได้หรอกนะนายเอกเรียกทุกคนมาประชุมตอนนี้ไลฟ์เมื่อวานมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นหวังว่าทุกคนจะไม่โกรธตอนนี้ป้าข้างบ้านทุกคนดังกลายเป็นมีมในไลฟ์ผู้ใหญ่บ้านเห็นตัวเองก็โวยวายนายเอกจึงให้เขาตั้งสติแต่พอเธอเห็นมีมตัวเองตอนเป็ดขี้ใส่ก็ร้องกรีดทุกคนเลยพากันหัวเราะน้องเย่บอกนายเอกว่าเขาจะหาวิธีลบภาพพวกนี้ออกไปทำให้เธอรีบเข้าไปขอบคุณเขาน้องหน้าหวานใส่ไฟพระเอกความรักก็อาจจะเริ่มจากรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้นะแต่พระเอกกลับหนักแน่นคนรักกันต้องเชื่อใจกันพอนางเอกจับมือน้องเย่ออกไปคนที่โมโหกลับกลายเป็นน้องหน้าหวานนาเรียกเพื่อนนางเอกมาพบและบอกรายละเอียดเรื่องการซื้อหุ้นที่บริษัทให้เธอฟังเพื่อนถามจะบอกเธอทำไมนาจึงบอกว่าเขาตั้งใจให้เธอมาเป็นแฟนเพราะเคยชินกับการที่มีเธออยู่ข้างๆทำให้เพื่อนหงุดหงิดไม่น้อยจึงมาเล่าให้นางเอกฟังนางเอกถามว่าเธอจะทำยังไงต่อไปเธอก็บอกว่าก็คงต้องปฏิเสธนายคิดว่าประธานบริหารใหญ่อย่างน้าของพระเอกมาพัวพันกับเธอมันก็แปลกอยู่นะแล้วตำรวจก็ใช้เบอร์น้าโทรมาบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการชกต่อยเธอจึงรีบมาหาด้วยความเป็นห่วงและด่าไปชุดใหญ่เขาเลยกอดเธอไว้เขาผิดเองที่ทำให้เธอต้องเป็นห่วงด้านน้องเย่ก็มารับน้องหน้าหวานไปเลี้ยงข้าวเพื่อขอบคุณที่เธอเคยช่วยเหลือเขาแล้วก็มีรถขับมาจะชนเธอน้องเย่รีบดึงน้องหน้าหวานมากอดไว้ทำเอาเธอโดนตบเข้าอย่างจังสายตาของพวกเขาป้ากันอย่างไม่ตั้งใจ ทั้งคู่เขินกันไม่น้อยนายเอกโดนลุงของน้องเย่เรียกให้มาหาด่วนเขาตัดสินใจลงทุนในบริษัทของนางเอกเพราะตอนนี้นางเอกและคนในหมู่บ้านดังจากการไลฟ์จับเป็ดครั้งที่แล้วเป็นอย่างมากถึงแม้จะมีคนเรียกนางเอกว่ายายขี้เป็ดเขาบอกกับนางเอกว่าเขาเชื่อใจบริษัทของนางเอกเพราะเชื่อมั่นในตัวพระเอกสมัยก่อนเขาเป็นดาวเด่นในเรื่องการลงทุนเป็นอย่างมากนางเอกเลี้ยงขอบคุณน้องเย่เธอเลยถามเขาทำไมถึงไม่อยู่กับบริษัทของแม่ล่ะแต่มาอยู่เมืองไกลปืนเที่ยงขนาดนี้น้องเย่บอกว่าเพราะที่นี่มีเธออยู่ทำให้นางเอกเริ่มเอะใจบางอย่างส่วนน้องหน้าหวานก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าชอบน้องเย่เข้าแล้วจึงมาขอให้พระเอกช่วยพระเอกจึงแนะนำให้เธอสารภาพกับน้องเย่ไปตรงๆน้องหน้าหวานจึงบ่นที่พระเอกปล่อยให้คนรักไปอยู่กับคนอื่นโดยไม่หึงพระเอกจึงเดินมารอนางเอกอยู่หลายรอบเธอก็ไม่กลับมาสักทีเขาจึงโทรหาแต่น้องเย่ก็ดันรับสายเขาบอกว่านางเอกกำลังไปเข้าห้องน้ำไม่ต้องห่วงนะกินข้าวเสร็จแล้วจะรีบไปส่งพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะไปรับนางเอกเองเรารีบโทรขอรถสปอร์ตจากพ่อมาถึงพระเอกก็จับมือนางเอกแล้วพาขึ้นรถทำเอาน้องเย่เสียใจที่รถพระเอกหรูกว่านางเอกถามพระเอกแล้วรถของป้าข้างบ้านล่ะเขาบอกว่าใช้อยู่นางเอกแซวรถคันนี้ดูไม่เหมือนสไตล์คุณเลยนะพระเอกเลยบอกว่านี่เป็นรถของพ่อเขานางเอกเข้าไปใกล้ๆพระเอกฉันรู้สึกว่าวันนี้คุณแปลกมากนะพระเอกจึงถามทำไมน้องเย่รับโทรศัพท์คุณได้นางเอกอธิบายเพราะเขาเป็นผู้ช่วยของเธอพระเอกบ่นเพราะคุณสนิทกันขนาดนั้นเลยหรือไงต่อไปคนรับโทรศัพท์ต้องเป็นผมเท่านั้นนายเอกยิ้มถึงละสิคุณว่าทำไมคนที่ยอดเยี่ยมอย่างคุณถึงมาชอบฉันได้ล่ะพระเอกหันมาบอกก็คงเป็นเพราะการตามตื้อไม่เลิกของคุณละมั้งแล้วจับมือนางเอกการตามตื้อไม่เลิกของคุณไม่พอทำให้ผมหวั่นไหวหรอกแต่ความจริงใจของคุณทำได้นางเอกจึงยิ้มอย่างมีความสุขเดี๋ยวนี้ทักษะการเอาตัวรอดของคุณคะแนนเต็มแล้วนะพระเอกแซวต้องขอบคุณคุณครูอย่างคุณนายถามไหนเล่าซิว่าครูสอนอะไรไปบ้างพระเอกครูสอนว่าต้องรักยังไงรักคือความไว้ใจโดยไม่มีเงื่อนไขรักคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและรอการเติบโตไปด้วยกันนายยิ้มยังมีความสุขไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไงต่อไปเราก้าวไปด้วยกันนะแล้วทั้งคู่ก็จับมือและยิ้มให้กันนายเอกและน้องเย่มาทำงานด้วยกันเขาก็ชวนนายเอกไปลองร้านอาหารเปิดใหม่ที่กำลังฮอตนายเอกบอกว่าพรุ่งนี้อุตส่าห์ได้หยุดเธออยากอยู่เป็นเพื่อนพระเอกหน่อยน้องหน้าหวานน่าจะว่างนายไปชวนเธอสิแล้วเธอก็เดินมาชวนเขาไปทานอาหารร้านที่เปิดใหม่พอดีแต่น้องเย่กลับบอกว่าเขาต้องทำงานนายเอกเลยถามนี่เธอชอบน้องเย่หรอน้องหน้าหวานก็ยอมรับเธอไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนแต่รู้ตัวอีกทีก็รักไปแล้วแต่เธอก็เห็นแล้วนี่ผู้ชายที่ฉันชอบรักเธอหมดทุกคนน่าปวดใจจริงๆนายเอกบอกเธอเพิ่งรู้ว่าน้องเย่คิดยังไงกับเธอนายเอกมานั่งสมาธิเพื่อไม่ให้กลุ้มใจเมื่อพระเอกเข้ามาใกล้ๆใบหน้าก็ทำเอาเธอตกใจไม่น้อยพระเอกเอาผลไม้มาให้นางเอกชิมนายเอกเลยถามว่าเขามีเงื่อนไขอะไรเกี่ยวกับแฟนบ้างไหม อย่างเช่นไม่อนุญาตให้แฟนไปสัมผัสหรือใกล้ชิดกับชายอื่น หรือไม่อนุญาตให้แฟนคุยกับผู้ชายคนอื่นเยอะๆพระเอกเลยถามคุณหมายถึงกับน้องเย่หรอทำเอานางเอกตกใจทำไมคุณรู้ใจฉันจังเลยพระเอกตอบผมรู้ว่าคุณมีความจำเป็นเรื่องงานผมเลยไม่อยากกดดันคุณมากเกินไปนางเอกถามคุณไม่หึงเลยหรอพระเอกบอกว่าเขาเชื่อใจเธอแล้วพระเอกก็สอนให้นางเอกนั่งสมาธิและให้เธอหลับตาลงก่อนจะเข้าไปจูบแล้วบอกว่านี่คือการลงโทษทำเอานางเอกยิ้มจนหน้าบานต่อมาพระเอกตื่นนอนก็จะกอดนางเอกก็ไม่เจอจึงลุกขึ้นมานางเอกเอาอาหารเช้าร้อนๆมาให้พระเอกทานพระเอกยิ้มให้คุณคงเหนื่อยแย่เลยแล้วเธอไปเอาข้าวให้ลูกไปกินแล้วน้องเย่ก็เอาบัตรเชิญไปร่วมงานเน็ตไอดอลมาให้เธอเรียกทุกคนมาเตรียมตัวและจะให้เงินค่าจ้างกับพวกเขาเป็นรายคลิปทำเอาทุกคนดีใจกันมากแต่พอนางเอกชวนไปออกงานก็กลับหนีกันไปหมดพระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาไปด้วยนางเอกถามคุณไม่ชอบงานสังสรรค์ไม่ใช่หรอพระเอกหยอดแต่เขาอยากไปเป็นเพื่อนเธอน้องหน้าหวานก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยฝ่ายการเงินนางเอกเลยชวนเธอไปร่วมงานเน็ตไอดอลด้วยด้านนาก็ซื้อชุดให้เพื่อนนางเอกเลยชวนเธอไปร่วมงานเป็นเพื่อนเขาเขาให้เธอเลือกว่าจะไปในฐานะแฟนหรือว่าผู้ช่วยของเขาก่อนจะจับมือแล้วบอกว่าเขาอุ่นใจที่มีเธอด้านพระเอกก็เตรียมสูทสีดำให้นางเอกและบอกให้เธอใส่สีดำด้วยทำเอานางเอกเศร้าจริงจังขนาดนั้นเลยพรุ่งนี้จะประกาศอะไรหรือเปล่าแต่พระเอกกลับพูดความสัมพันธ์ของเราเก็บไว้เงียบๆหน่อยดีกว่านางเอกโวยวายทำไมมีแฟนเป็นไอดอลไม่คู่ควรกับคุณใช่ไหมพระเอกหัวเราะผมไม่คู่ควรกับคุณมากกว่าแล้วอุ้มนางเอกก่อนจะเข้าไปจูบเธอด้วยความรักแล้วนางเอกก็มาร่วมงานน้องหน้าหวานเธอแปลกใจที่เจอเพื่อนมางานแบบนี้ด้วยเธอเลยบอกว่าเจ้านายลากมาก่อนจะให้นางเอกหันไปมองพระเอกเมื่อนางเอกเห็นพระเอกเธอก็โดนเขาตกอีกครั้งเขาทำให้ผู้ชายทุกคนบนโลกเท่น้อยลงพระเอกมาถึงก็ห่วงนางเอกวันหลังห้ามแต่งตัวแบบนี้อีกนะนางเอกเศร้าสรุปมาเป็นเพื่อนหรือมาจับผิดเขาเลยบอกว่าวันนี้น้องเย่มาด้วยก็ต้องหึงหน่อยทำเอานางเอกยิ้มไม่หุบน้องหน้าหวานกับหมั่นไส้ในความรักของพวกเขาพระเอกมาร่วมงานก็มีคนรู้จักเขามาทักนางเอกเลยมากับน้องหน้าหวานรุ่นน้องเข้ามาแขวะเธอแขวะนางเอกไม่หยุดไม่หย่อนเมื่อหันหลังไปก็มีคนทำกระเป๋าของเธอเปียกเลยโวยวายที่คนจนมีสิทธิ์มางานนี้เธอเลยบอกว่าเธอมีผู้ติดตาม30 ล้านนางเอกกับน้องหน้าหวานเลยทำความรู้จักกับพวกเขาน้องเย่มาถึงก็พานางเอกไปรู้จักกับเพื่อนน้องหน้าหวานมองด้วยความเศร้าแล้วการประกาศรางวัลก็เริ่มต้นขึ้นผู้ที่ได้รับรางวัลตั้งใจบริจาคเงินให้กับมูลนิธิของแม่พระเอกนาเลยไปประกาศกับทุกคนว่าเขาจะปิดมูลนิธิทำให้นักข่าวเข้าไปถามถึงสาเหตุมากมายแม้แต่พระเอกก็ถามว่ามูลนิธิเจออุปสรรคอะไรเพราะบ้านพักคนชราต้องใช้เงินส่วนนั้นพระเอกจึงประกาศกับทุกคนว่ามูลนิธิจะคงดำเนินต่อไปโดยเขาจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ต่อไปน้าถามว่าเขาล้มละลายแล้วจะเอาเงินช่วยยังไง พระเอกจึงบอกกับนักข่าวว่าเขาจัดการให้เป็นแอปพลิเคชันเพื่อประชาชน เขาจับมือนางเอกและบอกว่าเขาเริ่มทำเพราะมีแฟนของเขาคอยอยู่ข้างๆและยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น แต่รุ่นน้องก็ยังไม่วายมาแขวนนางเอกนึกว่าพี่จะได้เป็นแฟนเศรษฐีที่ไหนได้ได้เป็นแฟนกับยาจกพยายามหน่อยนะจะได้วิ่งตามเธอทันนายเอกบอกว่าจะวิ่งตามเธอทำไมกันฉันไม่ได้สนใจเธอสักหน่อยแล้วนักข่าวก็วิ่งมาสัมภาษณ์พระเอกนายเอกจับมือเขานี่ถือว่าเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมพระเอกเลยจับมือเธอวิ่งออกไปน้องเย่และน้องหน้าหวานก็กันนักข่าวไว้ให้เธอบอกว่าเธอถอนตัวจากพระเอกแล้วด้านนายเอกก็เจ็บเท้ามากพระเอกเลยให้เธอถอดรองเท้าเขาจะแบกเธอเองนายเอกพูดฉันรู้ตอนนี้คุณเหนื่อยมากแต่ฉันอยากให้ถนนเส้นนี้ทอดยาวไปอีกหน่อยการได้อยู่กับคุณต่อให้ถนนมืดและยาวแค่ไหนฉันก็ไม่กลัวพระเอกก็ยิ้มให้นายเอกด้วยความรัก กลับบ้านมานายเอกก็นั่งเลือกรูปเพื่อให้พระเอกประกาศตัวเธออย่างเป็นทางการนายเอกเลือกรูปพระเอกก็บอกว่ารูปนี้มันแต่งงานไปแล้วมั้งแต่นายเอกก็ไม่สนโพสต์ลง story นานๆจะรักกันทีพระเอกจับมือนายเอกแน่นแล้วถ่ายรูปให้กับเธอนายเอกเลยให้เขาช่วยคิดแคปชั่นเธอเลยแนะนำว่า3มื้อ4ฤดูมีคุณทุกวันดีไหมทำเอาพระเอกยิ้มไม่หุบในขณะที่นางเอกกำลังนั่งดื่มกาแฟอย่างสบายใจน้องหน้าหวานก็รีบมาบอกนางเอกว่าเธอกับพระเอกติดอันดับการค้นหาหุ้นบริษัทและผู้ติดตามของเธอขึ้นจนไม่หยุดยั้งแล้วน้องเย่ก็เข้ามาบอกว่าแม่ของนายเอกกำลังจะมาทำเอานางเอกทำกาแฟหกแม่มาหาเธอรองเท้าก็ส้นหักตอนขึ้นเขาเลยบ่นที่ลูกสาวมาอยู่ที่แบบนี้แม่นางเอกมาบนขอให้ได้แฟนใหม่นิสัยดีเมื่อเห็นพระเอกก็คิดว่าเป็นพระเลยทำบุญให้แถมยังบ่นที่เขาหล่อเสียดายที่มาบวชเมื่อแม่มาถึงบ้านเห็นนางเอกอยู่แบบนี้ก็บ่นและให้นางเอกหาผู้ชายดีๆเป็นแฟนแล้วน้องเย่กับพระเอกก็เดินเข้ามาพร้อมกันแม่เห็นก็ชมน้องเย่คิดว่าแฟนนางเอกเขาหล่อดีจังเห็นแบบนี้แม่ก็วางใจนางเอกเดินมาบอกว่าพระเอกต่างหากที่เป็นแฟนเธอแม่เถียงจะเป็นไปได้ยังไงกันอาจารย์คนนี้แม่เพิ่งเจอในวัดเราทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันแม่ซักประวัติพระเอกว่าเขาทำงานอะไรนายเอกก็ตอบว่าเพาะปลูกและเป็นผู้จัดจำหน่ายแม่หาว่าพระเอกทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพระเอกเลยอธิบายตอนนี้เขาไม่มีงานแค่ขึ้นมาปลูกชาบนเขาทำเอาแม่หนักใจยิ่งกว่าเดิมแม่ถามบ้านคุณคงไม่ได้มีแค่หลังนี้หรอกนะพระเอกก็บอกไปตามตรงหลังนี้เขาเช่าอยู่ครับแม่บ่นที่นายเอกเอาผู้ชายที่ไม่มีบ้านมาเป็นแฟนนายเอกบอกเธอก็เช่าบ้านอยู่เหมือนกันตอนนี้หนูมีความสุขมากแม่เลยมาถามน้องเย่ว่านายเอกกับพระเอกคบกันได้ยังไงน้องเย่เล่าว่านายเอกเป็นฝ่ายจีบพระเอกก่อนพวกเขาเลยได้คบกันแม่ถามพวกเขาไปถึงไหนแล้วจูบกันหรือยัง featuring กันไหมน้องเย่บอกพวกเขาเพิ่งเริ่มคบกันไม่ถึงเดือนเรื่องอื่นๆเขาไม่แน่ใจก่อนจะมาหาน้องหน้าหวานด้วยความเศร้าเพราะอกหักอีกรอบเธอเตือนให้เขาถอนตัวและคิดถึงศีลธรรมหน่อยตอนนี้พวกเขาคบกันแล้วน้องเย่เข้าไปถามเธอไกลๆทำไมถึงไม่อยากแยกพวกเขาออกจากกันแล้วล่ะน้องหน้าหวานเขินจนหน้าแดงนายเอกบอกพระเอกแม่ของเธอจะพักที่นี่โดยไม่มีกำหนดพระเอกเข้าใจและให้นายเอกเขาอยู่เป็นเพื่อนแม่นายเอกบอกถ้าแม่เธอพูดอะไรไม่ดีก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะแต่นายเอกก็ยังไม่ชินที่มีแม่มาใช้ชีวิตด้วยพระเอกจึงเข้าไปจูบหน้าผากนายเอกและกอดเธอด้วยความรักวันต่อมาพวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันแม่ก็ขัดเรื่องอาหารตลอดเวลา นายเอกเลยจะพาแม่กลับนายเอกมาขอโทษพระเอกแม่เธอตุกติกไปหน่อยคุณอย่าโมโหนะพระเอกบอกท่านเป็นแม่ของเธอต่อต้านไปก็ไม่มีประโยชน์รักลูกสาวท่านก็ต้องรักท่านด้วยผมดูออกนะแม่คุณเป็นคนปากร้ายใจดีนายเอกเลยเข้าไปกอดเขาที่เขาใส่ใจเธอดีจังแม่เลยให้นายเอกไปทำงานแม่ให้พระเอกพามาชมหมู่บ้านเขาก็พามาชมที่ชาวบ้านตากเมล็ดกาแฟกันทุกคนทักทายพระเอกอย่างเป็นมิตรผู้ใหญ่บ้านหลังจากเห็นข่าวเรื่องมูลนิธิก็เรียกประชุมชาวบ้านความจริงแล้วเงินที่หมู่บ้านเราได้รับการช่วยเหลือมาโดยตลอดเป็นของแม่พระเอกเพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำไม่ดีกับครอบครัวเขาตอนนี้พระเอกมาปลูกชาเพื่อให้ฝันแม่เป็นจริงพวกเราควรช่วยส่งเสริมเขาตาข้างบ้านลงมาเจอพระเอกเลยรีบบอกข่าวดีว่าทุกคนเปลี่ยนใจมาช่วยเขาแล้วแม่จึงค้นหาข่าวของพระเอกก็รู้ว่าเขาเป็นหนี้เลยไม่อยากให้พระเอกลากนายเอกไปเกี่ยวด้วยนายเอกก็แค่เล่นสนุกอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพอหมดโปรเดี๋ยวเธอเลิกพระเอกบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ตอนนี้เขากำลังพยายามอยู่แม่เผลอทำน้ำร้อนลวกใส่ต้นชาพระเอกนายเอกมาเห็นรีบไปถามแม่ทำไมแม่ต้องทำลายต้นชาของเขาด้วยนั่นเป็นเลือดเนื้อที่เขาดูแลทั้งวันทั้งคืนเลยนะแม่ทำเกินไปหรือเปล่าแม่อ้างว่าเธอไม่อยากให้นางเอกลำบากทั้งคู่ทะเลาะกันหนักมากแม่จึงงอนกลับไปแม่เดินสะดุดน้องเย่ก็มาเจอเลยช่วยประคองไว้เมื่อรู้ว่าน้องเย่แอบชอบนางเอกแม่ก็เชียร์เต็มที่และเมินพระเอกกับนางเอกเธอบอกพระเอกเจอศึกหนักแล้วนะพระเอกบอกว่าหนักแค่ไหนก็ต้องสู้แต่แม่พักอยู่ที่นี่เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ก็คงน้อยลงคุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมพระเอกพูดเดี๋ยวก็คงจัดเวลามาได้นายเข้ามาแม่ก็ซักประวัติน้องเย่เมื่อรู้ว่าเขาเป็นลูกเจ้าของแพลตฟอร์มปล่อยคลิปก็รีบจับคู่ให้นางเอกทันทีกลางคืนนางเอกจะไปหาพระเอกแม่ก็มาขัดจังหวะแม่เดินมาบอกกับพระเอกว่าเขาเป็นเด็กดีมีน้ำใจเธอไม่กลัวว่านางเอกจะลำบากและไม่ได้ชอบคนรวยแต่แค่กลัวว่านางเอกจะไม่มีความสุขเพราะเหมือนในใจของเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้พระเอกบอกแต่เขาสามารถปกป้องนางเอกได้ดีแน่นอนและสามารถทำให้เธอมีความสุขได้เช้ามาแม่ก็พานางเอกมาซื้อเสื้อผ้าแล้วพาน้องเย่มาด้วยหลังจากนั้นแม่ก็กลับไปน้องเย่ชมนางเอกวันนี้เธอดูดีมากน้องเย่ขอร้องนางเอกคืนนี้คุณไม่มองผมในฐานะลูกศิษย์ได้ไหมแต่ขอให้มองผมในฐานะผู้ชายคนหนึ่งและพวกเขาก็ย้อนคุยถึงเรื่องอดีตเมื่อ5 ปีก่อนตอนที่น้องเย่มาฝึกงานที่บริษัทของนางเอกเขาบอกกับนางเอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ขอให้เขาได้อยู่กับเธอตลอดไปทำเอานางเอกถึงกับพูดไม่ออกน้องเย่บอกว่าแม่ของนางเอกขอให้เขามาที่นี่และพยายามทำให้เธอเลิกกับพระเอกนางเอกบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอแต่เธอไม่ได้ชอบเขาจริงๆน้องเย่ก็เข้าใจและตกลงเป็นแค่หุ้นส่วนกับเธอพระเอกมาถามน้องเย่ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเขาก็ยอมรับตามตรงว่าเขาแพ้แล้วและให้พระเอกปฏิบัติต่อนางเอกให้ดีไม่งั้นเขาไม่ปล่อยพระเอกไปแน่นางเอกมาบอกแม่ว่าน้องเย่สารภาพกับเธอหมดแล้วและขอให้แม่เลิกยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของเธอทำให้แม่ไม่พอใจเลยทะเลาะกันแม่กำลังจะกลับฝนก็ตกพระเอกเลยพาแม่มาหลบฝนที่ปลูกชานางเอกเป็นห่วงจึงตามมาหาแม่ถามพระเอกทำไมถึงชอบนางเอกพระเอกบอกว่านางเอกสมควรได้รับความรักทุกคนเธอเป็นคนจิตใจดีชอบคบเพื่อนกระตือรือร้นคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอแต่กลับละเลยตัวเองทำให้แม่รู้สึกผิดที่ผ่านมาเธอละเลยนางเอกมาตลอดนางเอกมาได้ยินก็ร้องไห้ นายเอกขอบคุณที่พระเอกดูแลแม่ของเธอและพูดทุกอย่างให้แม่ฟัง พระเอกให้นางเอกมาดูแลแม่จะได้ปรับความเข้าใจกัน แม่เลยขอโทษที่ไม่เคยเข้าใจนายเอกเลย เธอจึงรีบเข้าไปกอดแม่ แล้วทั้งคู่ก็เข้าใจกันมากขึ้น แม่ยังยอมรับในตัวพระเอกและมาดูแลเขา เมื่อเห็นนางเอกมีความสุขแม่ก็ดีใจและยอมกลับบ้าน พระเอกถึงแม้ภายนอกจะเย็นชา แต่เขาก็ใส่ใจนางเอกมากๆ แม่ดีใจที่นางเอกได้เจอคนที่รัก ขอให้รักกันไปนานๆ และถนอมช่วงเวลานี้ไว้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 17 ถึง 20 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KYOTO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ